วันนี้นะคะนี่ก็ได้ต้นผักชีฝรั่งมานะคะ นี่ก็จะเอามาปลูกค่ะทุกคน แต่ดูค่ะทุกคนดูใกล้ๆนะคะ เจ้าหอยทากค่ะทุกคนแค่นี้วางไว้นะคะ พอดี นี้กลับมาจากที่ทำงานค่ำนะคะ นี่ก็เลยจะมาปลูกตอน เย็นๆค่ะทุกคน แต่แค่วางไว้ไม่นานนะคะ ดูดูเจ้าหอยทากค่ะ กัดผักชีฝรั่งของนี้นะคะ ไม่ยอมปล่อยเลยค่ะทุกคนดูค่ะ โอ้โหนะคะ ไม่ยอมปล่อยเลยค่ะทุกคน กำลังกินอย่างอร่อยเลยค่ะ ต้นพริกของนิคราวที่แล้วนะคะ ที่นิลงไปนี้ก็น่าจะเป็นเจ้าหอยทากเลยค่ะ ที่แทะกินยอดนะคะ แล้วก็กินต้นแบบ ไม่เหลือซากเลยค่ะ ก็คือแบบไม่รอดนะคะ ทุกคน คือเขาก็เฉาตายค่ะลำต้นเขาก็แบบไม่เหลือนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ พอมาต้นผักชีฝรั่งค่ะทุกคนนี่ โห ห้อยตุ่งเตงเลยค่ะ จับโจรได้แล้วค่ะทุกคนดูค่ะ ไม่ยอมปล่อยเลยค่ะ